แม่คะ วันนี้โดนแม่ว่าลูกอุ๊กินกะนอนอยู่แต่ในบ้าน
โดนแม่ว่าไงโดนแม่เขาว่า
แม่ของลูกอุ๊ครับ
ลูกอู้กินแต่นอนอยู่ที่บ้านครับ แล้วแม่ว่า
คนเป็นแม่ทุกคนนะอยากเห็นลูกนะลูกนะ ประสบพบเจอแต่เรื่องของความสำเร็จ ประสบพบเจอแต่เรื่องที่มันดีๆถูกไหมลูก
ครับ
ดังนั้นคนเป็นพ่อเป็นแม่รักและปรารถนาดีกับลูกที่สุด สิ่งที่เขาบ่นสิ่งที่เขาว่าสิ่งที่ฉันบ่นสิ่งที่ฉันว่า ก็อยากให้ลูกของฉันนั้นได้ดีทุกคน
ครับ
คนเรานะลูกนะ จริงๆแล้วไอ้ห้องนอนที่นอนกันอยู่ทุกวันนี้ก็ไม่ต่างก็โลงใหญ่แล้ว รู้จักโลงใหญ่ไหมลูกโลงศพน่ะ เพียงแต่เราเป็นศพเป็นนอนอยู่ใน อะไรลูกในห้องนอนในห้องที่มันเป็น ใช่ไหมเล่ามันก็จะโอโถงใหญ่กว่าตอนนั้นเดินได้
ครับ
แต่ความเป็นจริงแล้ว คนที่นอนอย่างเดียวกินอย่างเดียวนอนอย่างเดียวกินอย่างเดียว นี่พูดได้รักนะไม่ได้พูดได้เกลียดใดๆทั้งสิ้นเลยลูกเอ้ย มันก็ไม่ต่างใช้ชีวิตจากคนตายแล้วลูก เรายังไม่ตาย ภายนอกบ้านเรานี่ยังมีอะไรอีกมากมายไม่ว่าจะเป็นคนดีคนแปลก ไม่ว่าจะเป็นของดีของแปลก ไม่ว่าจะเป็น เขาเรียกว่าธรรมชาติที่ดีธรรมชาติที่แปลกออกไปรู้ออกไปดูออกไปเห็น ดีกว่านอนคุดคู้อยู่แต่ในโรง ใช่ไหมเล่า โรงใหญ่ วันหนึ่งก็ได้นอนในโรงแน่นอนลูกไม่ต้องห่วงหรอก ใช่ไหมเล่าวันที่ตายมันไม่มีลมหายใจนั่นคือนอนในโรงแคบ ทุกวันนี้ที่บอกโอ้ฉันอยู่ในห้องนอนฉันโออาโอโถงโองถางใช่ไหมเล่า นี่นะฉันเขาเรียกอะไรประดับประดาไว้แต่สวยแล้วสุดท้ายกันนั่นแหละกันโลงเหมือนกัน แต่มันเป็นโลงที่อยู่ตอนเป็น ถูกไหมลูกสุดท้ายก็มานอน ใช่ไหมเล่า ดังนั้น ยังมีลมหายใจเดินได้อยู่เอาเลย ออกไปข้างนอกไปดูไปรู้ไปเห็นอะไรไม่เคยทำรีบทำอะไรที่อยากทำต้องได้ทำ ไม่เบียดเบียนใครทำไป ชีวิตเกิดมาค้าขายไม่เป็นรีบค้าขายให้เป็นเพราะอะไรลูกก็เกิดมาไม่เคยค้าไม่เคยขายไม่เคยได้กำไรก็หาให้มันลองได้กำไรดูชีวิตเกิดมาค้าขาย เคยถ้าได้ยินคนอื่นเขาพูดว่าขาดทุนขาดทุนไม่เคยขาดทุนเองก็ลองขาดทุนดู แล้วมันจะเข้าใจเขาเรียกว่าเข้าใจความเป็นคน เกิดเป็นคนนะมันต้องมีทุกอย่างทุกเขาเรียกว่าทุกรูปทุกแบบนะมันถึงจะเกิดเป็นคนอย่างคุ้มค่าและก็สมราคาของความเป็นคน เชื่อเถอะ นะลูกนะมีสุขมีทุกข์มีดีมีเลวมีให้หมด ตายแล้วไม่ได้มี ใช่ไหมเล่า